วันนี้พามาหาปลาเด่นหน่อยนะ หิน เป็นดินผสมหินครับเขตนี้เป็นหินลาวานะ โอ้เจ้าโคมัสสุ เออดึงโอ้ มาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งเหมือนเดิมครับ วันนี้พามาหาปลาเด่นหน่อยนะ นี่ โอ้ ปลาเด่นเจอหินแล้วครับวันนี้นะ โอ้ หิน เป็นดินผสมหินครับเขตนี้เป็นหินลาวานะ โอ้เจ้าโคมัสสุ สู้ๆครับ ด่านรถไถก็เจอหินเหมือนกันเอางานนี้ อ้าว นี่ดูครับดูหิน โอ้แดดร้อนนะวันนี้นะ หนาวมาสองสามวันหายหนาวแล้วครับ โอ้ ชมกันไปเรื่อยๆครับ เอาอุ้มดินอุ้มดิน เอ ไป เทไม่ไกลครับ ปรับพื้นนาไปด้วยนะ นี่ มาดูมาดูดึง โอ้ นี่ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ เสียงอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยนะ เดี๋ยวไปดูที่เทหน่อยดิ นี่ครับเทอยู่ใกล้ๆนี่ เดินหน้าก็ซอยเทแล้วนะ โอ้ เป็นแอ่งนะแถวนั้นนะ อือ อือโอ้ โอ้ แผ่นใหญ่เลย เจอแม่ลังแล้วสิ โอ้ <laughs> ไม่ง่ายนะครับงาน นี่ดูก้อนหินนี่ ปึ๊บโอ้โห ไม่หมูแล้วครับ โอ้มาอีกแล้ว ตุ๊บ โอ้ เดี๋ยวไปดูมุมนู้นนะ จะได้เห็นชัดๆครับ ดู ดึงแต่ละครั้งนี่โหลดเลยนะ โอ้ เออดึงโอ้ เจอหินเม็ดครับ เดี๋ยวมาดูน้องเปิ้ล ควบเจ้าหินนิวฮอลแลนด์ พีทีสามจุดห้าศูนย์ เล่นหินนะครับ เออ เอ๊จะแยกยังไงหินที่ โอ้ ดูหินก้อนเบลอเบล่านะ เออ
อ่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ